สวัสดีค่ะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังกลับมาพบกับสรุปข่าวเด่นในรอบเดือนที่เกิดขึ้นในจังหวัดมหาสารคามประจำเดือนเมษายน 2555 ซึ่งมีข่าวเด่นข่าวน่าสนใจมานำเสนอให้ท่านได้รับชมรับฟังกันอีกเช่นเคยค่ะสรุปข่าวเด่นข่าวแรกในเดือนเมษายน 2555 ขอเริ่มต้นด้วยข่าวการประกอบพิธีเนื่องในวันจักรีของจังหวัดมหาสารคามโดยเมื่อวันที่ 6 เมษายน 2555 ซึ่งตรงกับวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชและวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์ที่หอประชุมศาลากลางจังหวัดมหาสารคามนายวีรวัฒน์ ชื่นบารินผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามได้เป็นประธานจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยและกล่าวสดุดีเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชและพระมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีทุกพระองค์หน้าพระบรมสาธิสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชและพระมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีโดยมีข้าราชการตุลาการข้าราชการพลเรือนทหารตำรวจผู้นำชุมชนนักเรียนนักศึกษามาร่วมพิธีและเมื่อวันที่ 25 เมษายนที่ผ่านมาที่หอประชุมศาลากลางจังหวัดมหาสารคาม จังหวัดมหาสารคามได้จัดให้มีการประกอบพิธีถวายราชสักการะถวายราชสดุดีเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชขึ้นโดยมีนายวีรวัฒน์ ชื่นวารินผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามเป็นประธานในการประกอบพิธีถวายพวงมาลาถวายเครื่องราชสักการะจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยและกล่าวคำถวายราชสดุดีหน้าพระบรมสาธิสลักษณ์ของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชโดยมีข้าราชการพลเรือนข้าราชการทหารตำรวจนักเรียนนักศึกษามาร่วมพิธีจำนวนมากเมื่อวันที่ 9 เมษายน 2555 ซึ่งเป็นวันพระราชทานเพลิงพระศพสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีที่พระเมรุท้องสนามหลวงในส่วนของจังหวัดมหาสารคามเริ่มตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาที่วัดมหาชัยพระอารามหลวงนายวีรวัฒน์ ชื่นวารินผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามได้นำข้าราชการพ่อค้าประชาชนพลังมวลชนในจังหวัดจำนวนเกือบ 1,000 คนร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลถวายแด่สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีมีการแสดงพระธรรมเทศนาโดยพระราชปริยัติยาธรเจ้าคณะจังหวัดมหาสารคามฝ่ายธรรมยุตหลังจากนั้นในเวลา 18 นาฬิกาผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามได้นำผู้มาร่วมพิธีถวายดอกไม้จันทร์หน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีณพระเมรุจำลองและในเวลา 22 นาฬิกาผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามพร้อมด้วยประสบกนิกรชาวมหาสารคามทุกหมู่เหล่าได้ร่วมกันประกอบพิธีเผาดอกไม้จันทร์ด้วยศูนย์ปฏิบัติการร่วมป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์จังหวัดมหาสารคามได้สรุปสถานการณ์อุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี 2555 ระหว่างวันที่ 11-17 เมษายนว่าเกิดอุบัติเหตุขึ้นทั้งสิ้น 63 ครั้ง มีผู้เสียชีวิต 4 คน เป็นเพศชายทั้งสิ้น 4 คน และเป็นการขับขี่รถจักรยานยนต์โดยไม่สวมหมวกกันน็อก 4 คน มีผู้บาดเจ็บ 60 คน เป็นเพศชาย 50 คน เพศหญิง 10 คน สาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุสูงสุดคือเมาสุรา 37 ครั้ง ประเภทรถที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดคือรถจักรยานยนต์ 57 ครั้ง ถนนที่เกิดอุบัติเหตุเป็นถนนอบต.และถนนในหมู่บ้าน 29 ครั้ง อำเภอที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดคืออำเภอเมืองมหาสารคาม และอำเภอที่ไม่เกิดอุบัติเหตุเลยตลอด 7 วันคืออำเภอชื่นชม ส่วนการจัดกิจกรรมเพื่อการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีอันดีงามในช่วงเทศกาลสงกรานต์ก็มีหลายกิจกรรม โดยเมื่อวันที่ 12 เมษายนที่บ้านพักผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม นายสุทธินันท์บุญมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามได้นำข้าราชการพ่อค้าประชาชนภาคเอกชนทุกภาคส่วนรดน้ำขอพรจากนายวีรวัฒน์ชื่นวารินผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามเนื่องในวันขึ้นปีใหม่ของไทยบรรยากาศเป็นไปด้วยความสนุกสนานรื่นเริงด้านนายยิ่งยศธนจันทร์รองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามได้เดินทางไปเป็นประธานในพิธีมอบโล่ให้แก่ครอบครัวร่มเย็นมอบของขวัญและรดน้ำดำหัวขอพรจากผู้สูงอายุเนื่องในวันผู้สูงอายุแห่งชาติประจำปี 2555 ณ วัดศรีสวัสดิ์ ตำบลตลาด อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม โดยมีผู้สูงอายุมาร่วมกิจกรรมจำนวนกว่า 100 คนส่วนเทศบาลเมืองมหาสารคามโดยนายแพทย์กิติศักดิ์คณาสวัสดิ์นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคามก็ได้จัดงานสงกรานต์ปลอดเหล้าเปิดถนนข้าวเม่าที่ถนนพดุงวิถีช่วงสี่แยกหอนาฬิกาถึงสี่แยกร้านโอท็อปให้ประชาชนนักท่องเที่ยวมาเล่นสงกรานต์ให้เย็นฉ่ำตามประเพณีอันดีงามโดยมีท่านผู้ว่าวีรวัฒน์ชื่นวารินเป็นประธานเปิดงานนอกจากนี้เทศบาลเมืองมหาสารคามก็ได้จัดให้มีพิธีทำบุญตักบาตรเนื่องในวันสงกรานต์และวันขึ้นปีใหม่ไทยในเช้าวันที่ 13 เมษายนที่บริเวณหอนาฬิกาโดยมีพี่น้องประชาชนมาร่วมพิธีทำบุญตักบาตรเพื่อความเป็นสิริมงคลจำนวนมากและมีท่านผู้ว่าวีรวัฒน์ชื่นวารินท่านนายกเหล่ากาชาดนิพาพรชื่นวารินร่วมทำบุญตักบาตรในครั้งนี้ด้วยเรือนจำจังหวัดมหาสารคามและกระทรวงยุติธรรมจัดสภากาแฟเช้าเมื่อวันที่ 11 เมษายนที่ผ่านมาที่บริเวณลานหน้าเรือนจำจังหวัดมหาสารคามเรือนจำจังหวัดมหาสารคามร่วมกับหน่วยงานสังกัดกระทรวงยุติธรรมเป็นเจ้าภาพจัดประชุมพบปะแลกเปลี่ยนและเสริมสร้างความสามัคคีระหว่างข้าราชการและภาคเอกชนตามโครงการสภากาแฟยามเช้าของท่านผู้ว่าวีรวัฒน์ชื่นวารินในชื่อจิบกาแฟแลเรือนจำโดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดทั้งสองท่านหัวหน้าส่วนราชการประธานหอการค้าภาคเอกชนไปร่วมลิ้มรสอาหารเช้าที่ผลิตมาจากหลังกำแพงกันอย่างอร่อยและอุ่นหนาฝาคั่งและยังได้รับเกียรติจากท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดมหาสารคามไปร่วมในครั้งนี้ด้วยเมื่อเช้าวันที่ 2 เมษายนที่ผ่านมาที่อุทยานโกสัมพี ตำบลหัวขวาง อำเภอโกสุมพิสัย ได้มีพิธีเปิดงานจัดเลี้ยงอาหารลิงในชื่องานพาข้าวลิง โดยมีข้าราชการผู้นำชุมชนนักท่องเที่ยวนำผักผลไม้นานาชนิดไปจัดเลี้ยงอาหารให้แก่ลิงจำนวน 700-800 ตัว ในอุทยานโกสัมพีให้กินกันอย่างอร่อย โดยมีท่านผู้ว่าวีรวัฒน์ชื่นวารินเดินทางเป็นประธานเปิดงานเลี้ยงพาข้าวลิง ในโอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามได้เป็นประธานปล่อยกุ้งก้ามกรามจำนวน 700,000 ตัวลงในบึงกุยด้วยเมื่อวันที่ 5 เมษายนที่ผ่านมาที่ห้องประชุม 406 ศาลากลางจังหวัดมหาสารคามศูนย์พลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดจังหวัดมหาสารคามได้เชิญผู้ประกอบการหอพักจำนวน 105 หอพักจากจำนวนหอพักทั้งหมด 983 หอพักในจังหวัดมหาสารคามมาประชุมแลกเปลี่ยนข้อเสนอแนะความคิดเห็นปัญหาอุปสรรคและลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดกับนายวีรวัฒน์ชื่นวารินผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามในการที่จะร่วมมือการสอดส่องดูแลเด็กเยาวชนนักเรียนนักศึกษาที่เข้ามาพักในหอพักไม่ให้ยุ่งเกี่ยวและห่างไกลจากยาเสพติดและเมื่อเวลา 22 นาฬิกาวันที่ 14 เมษายนที่ผ่านมาสำนักงานปปส.ภาค 4 โดยนายอดุลประยูรสิทธิ์ผู้อำนวยการส่วนประสานพื้นที่และคณะเจ้าหน้าที่ชุดจัดระเบียบสังคมจังหวัดมหาสารคามศูนย์พลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดจังหวัดมหาสารคามป้องกันอำเภอเมืองมหาสารคามเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองมหาสารคามและสมาชิกอส.จำนวนเกือบ 30 คนได้ลงพื้นที่ออกตรวจระเบียบสังคมในเขตพื้นที่อำเภอเมืองมหาสารคามโดยเฉพาะบริเวณริมคลองสมทวินโดยการสุ่มตรวจปัสสาวะผู้มาเที่ยวและพนักงานสถานบริการผลปรากฏว่าไม่พบสารเสพติดในปัสสาวะแต่อย่างใดเมื่อวันที่ 19 เมษายนที่โรงเรียนบ้านโดนท่างาม ตำบลห้วยแอ่ง อำเภอเมืองมหาสารคาม นายวีรวัฒน์ชื่นวารินผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามได้เป็นประธานเปิดโครงการ 1 ท้องถิ่น 1 ศูนย์บำบัดรักษาฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดหรือกลุ่มเสี่ยง ซึ่งอบต.ห้วยแอ่งจัดทำขึ้นเพื่อดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่และเพื่อพัฒนาเยาวชนให้เป็นคนดีมีความรู้มีระเบียบวินัยรู้เท่าทันสถานการณ์ของยาเสพติดโดยมีเยาวชนกลุ่มเสี่ยงเข้ารับการอบรมจำนวน 50 คนเมื่อวันที่ 18 เมษายนที่ผ่านมาที่ศาลาวัดจำปาสีบ้านประแยงหมู่ 2 ตำบลประชาพัฒนา อำเภอวาปีปทุม นายวีรวัฒน์ชื่นวารินผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม นางนิพาพรชื่นวาริน นายกเหล่ากาชาดจังหวัดมหาสารคาม ได้นำหัวหน้าส่วนราชการออกไปให้บริการแก่ราษฎร ในตำบลประชาพัฒนาและตำบลใกล้เคียง ตามโครงการเยี่ยมเยียนประชาชนของจังหวัดมหาสารคาม อาทิ การบริการตรวจรักษาโรค บริการตัดผมเสริมสวย การฝึกอาชีพระยะสั้นบริการคลินิกเกษตร การให้คำแนะนำด้านกฎหมายที่ดิน ไฟฟ้า และการจำหน่ายสินค้าราคาถูกให้แก่ราษฎรเป็นต้น จังหวัดมหาสารคามได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพจัดการประชุมคณะกรรมการและสมาชิกเหล่ากาชาดภาค 5 โดยเมื่อวันที่ 20 เมษายนที่ผ่านมาที่โรงแรมตักกศิลาได้มีพิธีเปิดการประชุมกรรมการและสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดในภาค 5 ซึ่งประกอบด้วยจังหวัดนครราชสีมา ชัยภูมิ สุรินทร์ บุรีรัมย์ ศรีสะเกษ และจังหวัดมหาสารคาม โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้และเสริมสร้างประสบการณ์ทำงานของคณะกรรมการและสมาชิกของเหล่ากาชาดจังหวัดในภาค 5 โดยมีนายแผนวรรณเมธีเลขาธิการสภากาชาดไทยเป็นประธานเปิดการประชุม มีผู้ว่าวีรวัฒน์ชื่นวารินผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามกล่าวต้อนรับข่าวสุดท้ายขอปิดข่าวด้วยความคืบหน้าในการจัดสร้างสนามกีฬากลางของจังหวัดมหาสารคาม ซึ่งตั้งอยู่ที่ที่ราชพัสดุด้านทิศตะวันออกศาลากลางจังหวัดมหาสารคาม ตำบลแวงน่าง อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม เพื่อใช้เป็นสถานที่ในการจัดการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 29 หรือมหาสารคามเกมส์ ซึ่งจังหวัดมหาสารคามจะเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันในปี 2556 ขณะนี้ก่อสร้างสนามฟุตบอล ลู่วิ่ง ลานกรีฑา อัฒจันทร์ประธานยาว 95 เมตร และเสาไฟฟ้าส่องสนามขนาด 1,200 ลักก่อสร้างเสร็จแล้วกว่า 97% คาดว่าจะส่งมอบงานได้ภายในสิ้นเดือนเมษายนนี้ ส่วนการก่อสร้างโรงยิมขนาดมาตรฐาน อาคารที่พักนักกีฬา สนามเทนนิส สนามยิงปืน จะก่อสร้างในปี 2555 และจะแล้วเสร็จก่อนการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 29 ในเดือนมีนาคม 2556 แน่นอน พบกับสรุปข่าวเด่นในรอบเดือนในเดือนต่อไป สวัสดีค่ะ